สบายดี FC เนาะ ผมโดยญาติพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมาต่อคลิปพี่น้องเนาะ เฮ็ดตะบันน้ำเนาะ สร้างตะบันน้ำให้ท่านพิมพรเนาะ อยู่บ้านน้ำเลียงเด้อพี่น้องเด้อ บ้านห้วยจอด อันนี้สวนทุเรียนเพิ่นเนาะ อันนี้สิมาต่อคลิปพี่น้องเบิ่งน้ำอยู่ปลายท่อเนาะ ว่ามันแฮงส่ำใดเนาะ ไปติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นทุเรียนเนาะ เป็นพันธุ์หมอนทองพี่น้อง ต้นคูเนาะ งามดีพี่น้อง น้ำก็มาแล้วเนาะ ว่ามันสิแห้งบ่เนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง อันนั้นเป็นอ่างน้ำเพิ่นเนาะ 11,000 ลิตร สองแท็งพี่น้อง ละเพิ่นสิเอาขึ้นมาสะสมอยู่ในแท็งเนาะ แล้วก็สิหดผักหดหมี่พี่น้อง อันนี้แท็งใหญ่เพิ่นเนาะ อยู่สวนเนาะ นี่ก็เป็นบ้านเพิ่นเนาะ บ้านเก่าบ้านใหม่พี่น้อง นี่ สร้างบ้านใหม่พี่น้อง บ้านสวนทุเรียนเนาะ บ้านน้ำเลียง ถนนห้วยจอดพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่างน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ เอาเบิ่งฮะ ใช้ตัวใด อันตัวมาตะห้วยฮะ
นี่แหละนี่
ตัวที่มาตะห้วยเห็นบ่
เออ ห้วยตัวใด ห้วยบ่ นี่ นี่ นี่
บ่ ตัวห้วย ตัวห้วย บ่
บ่ ตัวน้ำมาเฮ็ดหั่นมาตะห้วย
นี่ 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 นี่
โอ้ จับดีๆ เบิ่งเฮ้ย จับมาพี้ติ จับมาพี้ เออ บ่ มึงอยู่หั่นแหละ มึงจับปิ้นมาหากูพี้ ปิ้นมาพี้ มึงก็ยืนให้มันถึงหมดเลยติล่ะ เออ เออ อันนี้เนาะ อันนั้นถือว่าน้ำที่ได้มาจากปั๊มน้ำ หรือว่าจากตะบันน้ำเนาะ ที่เฮ็ดสร้างขึ้นมาเนาะ ในคลิปทำอิดเนาะ อันนี้ถือว่าน้ำก็แฮงสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจหั้นแหละ คันว่าได้น้ำขึ้นมาจังซี่ก็ดีเนาะ ถือว่าน้ำบ่ได้ซื้อ บ่ได้เสียค่าน้ำมัน เสียค่าไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ